ท็อปจรณ ผู้ใหญ่เรียกพบหลังไม่ต่อสัญญา เครียดหนักต้องแบกรับหน้าที่ใหญ่ ล่าสุดท็อปจรณ ผู้ใหญ่เรียกพบหลังไม่ต่อสัญญาทางช่องดัง ท็อปจรณนักแสดงหนุ่มที่พลิกบทบาทจับสายบู๊เต็มตัวกับละครที่อยากจะคาดเดา เกมล่าทรชนทางช่อง 3 บทบาทมาวิน เจ้าพ่อมาเฟียมาดครู ของผู้จัดผู้กำกับนกฉัตรชัย เปล่งพานิชซึ่งเจ้าตัวได้เอ่ยปากถึงความยากในเรื่องนี้ เรื่องนี้ท้าทายมากครับ ตอนแรกที่คุยกับพี่นกเลือกรับเล่น ตื่นเต้นมากๆ แต่พอได้เล่นจริงเครียดมาก เพราะว่าเล่นไม่ได้ คือเราต้องเล่นให้มีพลัง เพราะเราเป็นเจ้านาย เป็นบอส เราไม่ได้อายุเยอะ เพราะเราไม่เคยเล่นบทบาทนี้มาก่อน เหมือนเราได้พบเจอทักษะใหม่ๆ ซึ่งสนุกมาก แต่ก็เหนื่อยมากเหมือนกัน ต้องขอบคุณละครเรื่องนี้ครับ โดยพี่นกฉัตรชัยได้พูดถึงการทำงานของนักแสดงนำอย่างท็อปว่าท็อปเนี่ยตัวละครค่อนข้างจะเล่นยากไม่ง่ายนะ เพราะมีความเป็นเจ้าพ่อมาเฟีย เวลาแสดงต้องนิ่ง ตัวละครนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่คิดวางแผนตลอดเวลา เป็นละครที่มีมิติ เขาก็ทำการบ้านหนักนะครับ ทั้งซีนอารมณ์บู๊หมดสัญญาแต่ไม่ได้บอกใคร ยังอยากทำงานกับช่อง 3 คือผมไม่ได้บอกใครนะ ว่าตัวเองหมด เพราะว่าผมรู้สึกว่าเราเองก็ยังทำงานให้กับช่อง 3 อยู่ ยังมีละครอยู่ ไม่ได้ว่าเราต้องไปบอกคนอื่นว่าเราหมดแล้วนะ คือจริงๆ ผมมองว่าเป็นการอิสระ ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ไปร่วมงานกับช่อง 3 คือผมเองยังอยากทำงานกับช่องอยู่ แต่อยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองในหลาย ๆ เรื่องครับ นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์จากคุณท็อปจรณที่ได้ให้คำตอบให้แฟนคลับได้รับรู้ ถึงเรื่องสัญญาการเป็นนักแสดงค่ะ